ลงใต้ไปที่จังหวัดกระบี่หน่อยนะคะช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุคนร้ายค่ะดักซุ่มยิงรถยนต์คันหนึ่งนะคะซึ่งคาดว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นอดีตสามีของคุณผู้หญิงที่นั่งมาในรถคันที่ถูกยิงนั่นแหละค่ะ
ครับ ครับ ครับอะฮะ
นะคะเอามาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะสุดท้ายแล้วตำรวจสภ.เมืองกระบี่ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่รถ คือจุดเกิดเหตุเนี่ยเกิดที่ริมถนนท้องที่หมู่7ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่ค่ะตอนที่ตำรวจไปถึงนะคะไปพบรถคันนี้แหละค่ะรถยนต์ทะเบียนกไก่ทธ8630กระบี่จอดอยู่ข้างทางตรวจสอบบริเวณประตูฝั่งคนขับเนี่ยปรากฏว่ามีรอยกระสุนแบบนี้ค่ะรอยกระสุนปืนกระจายหลายจุดเลยนะคะคาดว่าถูกยิงด้วยปืนลูกซองแต่กระสุนเนี่ยไม่สามารถทะลุประตูไปได้ก็เลยทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บคุณดูนะแค่เข้าไปแบบนี้ค่ะไม่สามารถทะลุได้นะคะผู้เสียหาย3รายประกอบด้วยคนขับรถคันนี้ชื่อว่านายนาคินมีความสุขเป็นเจ้าของรถด้วยนะคะคนที่เป็นผู้โดยสารผู้หญิง2คนคนแรกชื่อ นางสาวนาทิพวรรณเขียวดำคนที่2คือทิติมากิ่งชุ่มคนขับรถคันนี้ชื่อว่านายนาคินเล่าให้ฟังบอกว่าได้ขับรถยนต์คันนี้ไปรับนางสาวทิติมาจากบ้านพักระหว่างขับรถยนต์มาตามถนนสังเกตเห็นแล้วนะว่ามีมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับตามมาก่อนที่จะแซงขึ้นหน้าไปโดยคนในรถยนต์เนี่ยสังเกตเห็นตรงกันว่าคนขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คืออดีตแฟนหนุ่มของคุณทิติมา
ครับ ครับ
ที่เขามีปัญหาทะเลาะแล้วก็แยกกันอยู่จากนั้นพอมาถึงจุดเกิดเหตุได้มีเสียงดังคล้ายเสียงยางระเบิดขึ้นหนึ่งครั้ง คนขับรถยนต์คันที่ถูกยิงนะคะก็เลย ลักษณะคือไปจอดข้างทางสำรวจความเสียหายค่ะลงมาดูว่ามีอะไรเสียหายบ้างก็ไปเห็นว่าประตูเนี่ยฝั่งคนขับเนี่ยมีรอยคล้ายกับถูกยิงด้วยกระสุนปืนก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
ตอนแรกที่ได้ยินเสียงปังนั่นคือเราคิดว่าอะไรตอนนั้น
เพราะว่ายางระเบิด
นึกว่ายางระเบิด
จะพอลงอันนั้นมาจอดตรงนั้นผมลงมาเลยแล้ว
เรายังคิดว่าแกยางระเบิด
ข้างต้น
ครับ
พอเห็นเป็นรอยปืนก็คือตกใจ
ซึ่งมีคนเนี่ยลงมาเลยว่าอ๋อตัวปืน
แต่
พอเห็นเป็นรอยปืนก็ตกใจถึงแค่มาตรงนี้
ก็คือแต่เราสงสัยมีรถเครื่องคันหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
มากี่คนพี่
คนเดียว
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะตำรวจสภ.เมืองกระบี่พร้อมด้วยกำนันตำบลกระบี่น้อยก็คือคุณมโนเครือแก้วค่ะก็เดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งเพื่อหาหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมนะคะไปพบเศษสีรถยนต์เนี่ยกระจายเต็มพื้นถนนค่ะ
ครับ ครับ
ตรวจสอบข้างทางเพิ่มเติมไม่พบหลักฐานมีเพียงรอยล้อรถจักรยานยนต์คาดว่าเป็นของคนร้ายที่เข้าไปจอดในป่าละเมาะข้างทางแล้วมานั่งดักซุ่มยิงนะคะระยะจากจุดซุ่มยิงมาที่รถของผู้เสียหายเนี่ย10 เมตรเท่านั้นนะ
ครับ
คะเบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะใช้ปืนลูกซองเป็นปืนลูกซองสั้นใช้กระสุนเม็ดลูกปลายขนาดเล็กสำหรับล่าสัตว์ก็เลยทำให้แรงเนี่ยไม่ พอที่จะทะลุเข้าไปในตัวรถนะคะ ตำรวจสอบปากคำผู้เสียหายทั้ง3รายไว้ทั้งหมดแล้วนะคะพุ่งเป้าไปที่ปัญหาความขัดแย้งระหว่างอดีตสามีของคุณธิติมาที่มากับรถคันนี้ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อติดตามตัวมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งทีนี้กำนันตำบลกระบี่น้อยอะค่ะก็พอรู้แล้วว่าผู้ต้องสงสัยเป็นใคร
ครับ
ก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปตรวจสอบนะคะ ตอนนี้รู้แล้วผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายหมูอายุ37ปีเป็นอดีตสามีของคุณธิติมาซึ่งเขามีปัญหาส่วนตัวกันเพิ่งเลิกรากันไปไม่ถึงเดือน
ครับ
แล้วหลังจากที่พอรู้ตัวว่าเป็นใครก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในพื้นที่หมู่7ตำบลกระบี่น้อยปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้กลับบ้านนะคะแต่คาดว่าน่าจะหลบหนีอยู่ในพื้นที่เดี๋ยวตำรวจจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับ ครับ